สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเรามาดูกันกับเกมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เกมกุ้งกิ้ง
โคตรเก่าเลย
อ้าวเรามาดูวิธีการเล่นกันนะครับอ่ะเริ่มเลยครับ
กุ้งกิ้ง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 มีกี่เหรียญ
มานี่ดิมานี่
เออมีกี่เหรียญมีกี่เหรียญ
จะได้เห็นกล้อง
มีกี่เหรียญ
สองเหรียญสาม
มีกี่เหรียญครู
สอง
สาม
สาม
เฮ้ย
สามเหรียญ
ผมตอบเอ้ยถูก
สามเหรียญ
อ่าแล้วไงต่อ
ผมว่านะทีมนี้สูงวิว พูดเอ๋อเลยอ่ะ ขอสักพันวิว
อ่ะ
ขอละยิวเถอะ
ใครจะไปดู
อ่าอ่าต่อต่อต่อ
กุ้งกิ้ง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 มีเท่าไหร่
เออห้าห้า
สี่
ห้าห้า
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่
ไม่รู้
มีเท่าไหร่ไปมีเท่าไหร่
เฮ้ยสาม
อะไรกุ้งกิ้งเฮ้ยเข้ากล้องหน่อยดิเอามือก็ได้แหมเอากุ้งกิ้งนี่ยังไม่รู้เลยว่ากุ้งกิ้ง
มีสาม กุ้งกิ้ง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 ฟังดีๆมีกี่เหรียญ
สี่
กุ้งกิ้งอะไรวะ
ไม่รู้ครู
กี่เหรียญ
สอง
อ่ะไป
อ่ะ
เท่าไหร่
อันหนึ่ง
สองอ่าหนึ่ง
มีหกเหรียญสอง
โหหกเหรียญ
อ่าต่อต่อต่อเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากุ้งกิ้งมาที่มืออ่ะมืออะไร
กุ้งกิ้ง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 
ทำงานไปด้วยเลย
อ่ะ
ห้าเหรียญ
คิดไปเองตลอดนั้นนั้นนั้น
เท่าไหร่
สาม
หนึ่ง
สามสาม
เท่าไหร่
สามสามหนูไม่ใช่สี่
เท่าไหร่ดูเท่าไหร่
เฮ้ย
ทำงานไปด้วยทำงานไปด้วย
เฮียกูเขียนผิด
หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ
แล้วแล้ว
อะไรครับ
แล้วรู้ไหมสรุปหนึ่งเหรียญเนี่ยมาจากไหนเดา
กุ้งกิ้ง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 
เห็นมันทำมือท่านผู้ชมครับใครก็ได้คอมเมนต์บอกหน่อยว่าทำไหนสาม
สอง อ่ำตัวแบบนี้
เดี๋ยว
สอง
น่าสนใจ
ตอบว่าอะไรนะ
สอง
ตอบว่าอะไรนะ
สาม
กูเหลียวนะ
ไอ้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่รู้
ศูนย์เหรียญ
โอ้สูงอะไรนี่มันมีเสียงกุ้งกิ้งมาจากไหนวะ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้บอกบอกท่านผู้ชมหน่อยดู
บอกว่า
บอกอะไร
ไม่รู้
ว่าจะไปหา
สองสี่
สรุปใครเฉลยได้
ถ้าใครถ้าใครถ้าใครรู้คอมเมนต์บอก
เออถ้าใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะครับว่า
เออรู้คอมเมนต์เด็ด
ใครรู้สูตรใครรู้สูตรคอมเมนต์บอกเลย
เกมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่มันคืออะไร ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่มี
ไม่ได้หรอกครับ
ไม่มีใครดูศูนย์วิวเลยทีเดียวครับบ๊ายบาย
ศูนย์วิวนะ
bye bye
โปรโมททำ
ให้ให้ตอบให้ตอบสองอย่าง
ค่ะ
ให้ตอบสองอย่าง A
คือ
หรือ B
เอ
A หรือ B นะอ่ะเอาละดูในมือนะ ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนนี่อะไร A หรือ B
เอ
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 ปูนปูนฉึก A ถูกไหมวะ ถูก
เอ้าถูก
เข้าใจแล้วรู้ก็ไป
ปูนปูนฉึกฉักปูนปูน
เฮ้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
นี่อะไร
ปูน
ที่จับปูนปูน
ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนนี่อะไร
บีเอ
เอ
เขาจะหาว่าพวกเราไม่เต็มหรือเปล่าโห
ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนนี่อะไร
คนดูอ่ะ
บีเอ
เอ
อยาก
ปูนปูนฉึกฉักปูนปูน
อยากตาย
เอ
อะไร
เอ
B
เออบีบีใช่ใช่
ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนอะไร
บี
B ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนอะไร
เสร็จแล้ว
บี
B ปูนปูนฉึกฉักปูนปูนนี่อะไร
เอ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 .
A